จังไดคือได้ฉายาสาวงามประจำหมู่บ้านเบิดในหมู่บ้านนี่เจ้าผู้เดียวซั่นบ่
บ่ฮู้อ่ะก็หลายคนอยู่ได้คนงามแต่ว่าเขาตั้งชื่อเฮาซื่อๆแบบเขามาทายเฮาเป็นคนแรกเด้
ห่วย
โอ
โด้
โดย
ย
นั่นแต่ก็สิแม่นอยู่ดอกตั้งแต่เข้ามายังบ่ค่อยเห็นแบบว่าผู้ชาวสลิกสเลกปานใดหั้นนะมีแต่เด็กน้อยหลายเนาะ
โดย <laughs> โดย
โอ้ยเนาะ
มีแต่คนอายเห็นบ่
มีแต่คนอาย
โดย
ว่าเจ้าได้ซั่น
ข้อยก็อายอยู่แต่ว่าบ่ควรอายเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเฮาสินะ
บ่ชงดอกบ่ชงสิอายดอก
โดย <laughs> แบบ อายน้อยนึงสินะเขาบ่เคยเห็นโดย
อายหน่อยนึง โถเนาะอองธงหยังเด้บาทนี้คือธงใหญ่คักแท้บาทนี้
ถงน้ำ
ไป
ธงน้ำ
โดย
สิไปทางใดล่ะบาดนี้
ไปทางหายทางชวนนี่แหละลูกเอ้ย
สิไปทางให้ทางสวน
โดย
ได้แล้วบ่ข้าวต้มขนมน้ำโมนี่
บ่มี
ซองเบิ่งก่อนนะจักว่าตัวประจักนี่
เอาเบิ่ง
บ่โอ้ยบ่ได้มีผู้สั่งมีแต่ผ้าเพิ่นนี่แหล้วบัดนี้สิใส่เนาะ ซะเนาะเดี๋ยวเอาขนมให้เพิ่นก่อน อ่ะเนาะ ใช้จะบ่ได้มีผู้ไปทางซอยบ่
บ่มี
บ่มีโอ
โดย้
ยังบ่มีผู้ไปทางซอยเพิ่นว่า โดยไกลแท้บ่ไปแต่นั้น
ไกลเอ้ย
ไกล อ๋อไกลอยู่เพิ่นว่าเนาะ
โดย
ไปคนเดียว
โดยไปกับแม่
ไปกับแม่ ยังบ่ได้มีลูกมีผัวติ
มีแล้ว
มีแล้วโอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> คือว่าไปแต่ตกใจแท้บัดนี้ <laughs>
สิเป็นหยังลูก
ก็ถือว่า ทางเขาอ้ายเพิ่นนี่คือสิฮู้จักแล้วเนาะทางเขาอ้ายเตียง
โดย
โดย
แต่ว่าทาง ซุมอ้ายนี่ยังบ่เคยเห็นหน้าเลยแม่นบ่
โดย
ครั้งแรกเนาะ ลูกเองชื่อต้าเด้อแม่เด้อเนาะ
โดยเอาขอบใจลูกให้อยู่ดีคำแข็ง
โดยแม่เด้อจะชื่อจังได๋ใช่แม่
<laughs> ชื่อแม่เนาะชื่อน้อยเห็นบ่
โดย
นางไทย
ฮะ
นางจันไทย
แม่จันไทย เจ้าได้ฉัน
โดย นาง
นางสไล
นางสไลเอาเนาะพี่น้องเนาะปวด
โดย
นางเต็มอยู่คือคุ้นๆแท้เด้ผู้นี้เนาะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ โดยเนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย คือคุ้นๆอยู่เวียนเบิ่งก็คักก่อนบ่ตาเนาะ <laughs> เนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขู่สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านวังคูนคือเก่าพี่น้องเนาะก็มาต่ออีกคลิปที่2 เพราะว่าบางคนก็ได้แล้วบางคนก็ยังบ่ได้พี่น้องเนาะผู้มาแต่หัวแต่ไห้แต่นาแต่สวนไปตักน้ำตักในมา โดยเจ้า ชื่อจังใดก็
ชื่อน้องเอ
น้องเอ
เจ้า
อ๋อ ใช้ชะเขาว่า สาวผู้ไทยน้อยนั่น
เคย
ค่อยโอ้เจ้านี่
เจ้า เจ้า
โอ้ยว่าเลยนะเนาะคือคุ้นๆแท้ว่าฉันเป็นยังได้คือได้ สัญญาสาวผู้ไทยน้อย หืม
ได้ยินบ่าวยาวเพิ่นขึ้นมาสัมภาษณ์ชาวผู้ไทย
อ๋อ โอ
เห็นเฮือนชาวผู้ไทยทุกข์ยาก
้ โดย
เพิ่นก็เลยตั้งชื่อเอาให้ว่าชาวผู้ไทย
โอ้สาวผู้ไทยโอ้
เจา
เนาะหมู่บ้านแห่งนี้นี่แบบว่าเป็นชนเผ่าผู้ไทย
เจ้า
มีลูกมี นี่บ่ลูกฮะ
เจ้า
ว่าปึ๊บแล่นมาปรับพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
ถูตากันลูกถูตากันลูกอ่ะ
เผามาไวแท้ ทุชามึงดู
ถู
โอ้โธใช้พอเด้จะไปใช้พอ
ถูเด้ อ พอเพิ่นไปรับจ้างงานจีน
ได้รับจ้าง
เจ้า
อันนี้เฮือนของเอื้อยเลยบ่นี่
บ่เพิ่นเฮือนของข้อยบ่าวเอ้ย
โอ้ เฮือนของเพิ่นอยู่พุทธ
เจ้าอันเด้
ใช้ หลังนั่นหรือหลังนี้
หลังนี้
หลังนี้โอ
เจ้า
้อยู่กันจะคนล่ะ
มีอยู่3คน
สาม
เจ้า
อยู่กันสามคนเพิ่นว่าเนาะ สามทั้งผู้นี้แล้วเนาะ
เจ้า
โดยป้าขออนุญาตในเด้อแคนเรียนเพียงและในคอนั่น เบิ่งดูหั่น บ่แม่นโบเรียนดังๆข้าวตะกี้บ่จักเนาะ <laughs> เห็นแต่เพลงได้เนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านนี่นะ ประมาณ ฮอดบ่200 300คน
ถ้าว่านับเป็นคนก็ฮอดอยู่
ฮอดเนาะ
ถ้าว่านับเป็นหลังคาเรือนก็มีอยู่46หลังคาเรือน
46 หลังคาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งพระอาจารย์เพิ่นซื้อ นมมานี่ประมาณ100กล่องเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
อาจจะ เหลืออยู่
เจ้า
นะแต่ว่า ก็อาจเหลือก็คือบ่เหลือเพราะบางคนเพิ่นก็บ่ทันมาเนาะเห็นผู้ใดมาผู้ใดบ่ทันได้ก็จับจ่ายให้ไปนำพี่น้องเอ้ย ฮู้แล้วบ่ชื่อข่อยนี่ ยังบ่ทันฮู้อยู่โอ
บ่ เจ้า
้
รู้จัก
อยากฮู้อยู่บ่
อยากรู้อยู่
อยากฮู้อยู่ <laughs> ชื่อบ่าวต้าเนาะ
<laughs> เจ้า เคยได้ยินแต่บ่าวยาว
ชื่อบ่าวต้า
แล้วก็บ่าวตูน
บ่าวตูน
แล้วก็บ่าวเตียงทอง
อ๋อ
แล้วก็บ่าวจัน
บ่าวจัน
บ่าวบุญสารวัน
เนาะ บุญสารวันเนาะ
เจ้า แล้วก็บ่าวเสียง
บ่าวเสียง
เจ้าแล้วก็บ่าวมินลี่
ทางเขาอ้ายเพิ่นเข้ามาดู โอ
เคยรู้จัก้แต่ชุมเพิ่น
โดย โอ้ยเนาะ เข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เรื่องกันแล้วสบัดนี้เนาะ
จ้า
สิได้มาฝากท้องอยู่นี่แล้วพี่น้องเลย <laughs> เนาะหลายคนไหนพี่น้องเนาะอิ่มเบิดละบ่นี่ โอ้เนาะ <laughs> โอ้ โดย แต่นี่ก็ได้เบิดกูคนละติเนาะ เบิ้งเช็คเบิ้งปากก่อนแต่ละคนนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ยยังมีคราบมันอยู่นี่ ได้กินแล้วนี่ <laughs> เนาะ อุ้มลูกน้อยทางนั้นก็ได้
เด็กน้อยกับผู้ใหญ่นี่ ผู้ใดหลาย เด็กน้อยหลายบ่
เอา
แม่ละ10 คน
เด้
แม่ละเก้าแม่ละ10
แม่ละ10นะ
ไปแม่บ้านแม่ป้าบ่ แล้วเงินเขาโชเล่เขาผู้ชื่อ เฮาบ่มีเงินลูกถามผู้ว่านี่
น้องเลย
มาชื่อว่าแม่
คือ นี่เป็นนาเดินเนาะจุด ห่วงจุดลานอันนี้น้องเพื่อน ลังลงมาเนาะทางนั้น โอ้ น้องเพื่อนจะซื้อน้องมาสั่งเลย ว่าตาก็เห็น จำชื่อบ่ได้พี่น้องเลย โอ้ทางนี้ก็กำลัง ขับรถขับล่างไป นี่ลูกเพื่อนผู้นั้นมาแล้วบ่ โอ้อันนี้บ่
นี่ลูกลอย
อ๋อลูกลอยเอาเป็นยังไงคือว่าลูกลอย
ลูกลอยแล้วหมดเลยชุดแล้ว
สุดแล้วอ๋อได้แล้วเนาะ โอ้กำลังสิได้เห็นตัวจริงเพิ่นพี่น้องเลยสาวงามประจำหมู่บ้านว่าซั่นชมชื่ออยู่บ่เนาะไปเบิ่งก่อนบัดนี้ ส่วน เนาะ โอ้นี่ได้บ่าวเวียดอยู่นี่ได้ อยู่เพ บ่แม่นผู้นั้นได้ผู้นั้นแม่เพิ่นผู้นั้นนั่นโดยสบายดีล่ะ
โดยสบายดี
ชื่อจังใดแล้วบัดนี้
ชื่อสาวสุ
ชื่อสาวสุก
โดย
อ๋อ
โดยสบาย
ห้อยไปนั่งใกล้ๆกันผู้นั้นสักกับแม่เนาะ
คือกันอยู่ได้บ่ตะ
คือกันบ่
คือกันเลย
เว้าพุ่นเว้าพี่ได้อยากคล้ายๆ
คือไผ
ภรรยาบ่จิตกับแม่ของบ่จิตนะ
โอ
นี่ห้น้า ยังหนุ่มยังน้อยคือกันเลย
เนาะ คืออยู่
น้องสุกอายุจักปีก็
16 ปี
โอ้
16 ปี
16 ปี
โดย
ดำหน้าเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นอยู่อ๋อ
โดย
เดี๋ยวดำหน้าบ่เป็นบ่ซั่น
ยันว่าดำหน้าเป็นคือมาเล็บคือเล็บงามแท้สิดอก
แค่นะ ฮักกะใจ
หางใช่
ก็ใช่
โดย
โอ้ยเนาะ
ตอนเล็บปลอม
สาวเล็บบอม
สาวเล็บปลอม
โดย
เล็บเท่จงบ่ได้ว่าซั่น
โดยมันไอ้มันมักฮักแมันบ่
มันมักฮัก
โดย
อ๋อมักฮัก
โดยโดย
โดย
ก็เคยเห็นเคยติดตามเคยเบิ่งอยู่บ่
บ่โดยเข้าใจเด้อ
น่ะแต่เคยเห็นแต่เพิ่นในคลิปบัดเพิ่นนี่ได้ฮู้จักซุมอ้ายอยู่บ่นี่
บ่บ่ฮู้
บ่ฮู้จักครับโอ้ยว่าเป็นแต่อยากเมื่อได้เนาะบัดนี้
โดย
เมื่อปะ บ่
<laughs> อย่าเพิ่งน้อยใจอ่ะ
สั่นเลย เมื่อปะว่าซั่น
โด
โดยสบายดี
สั่นเลย
โดย
เอ้าบ่แสนเจ้าก็มานำข่อยบ่ซั่น
โอ้มาแล้วเนาะ
โดยเอ้าสบายดีเด้อบ่แสน
โดย
ข้อยก็ติดตามเพิ่นคือกันได้นี่น่ะ
โดย
บ่
FC
<laughs> คือว่าน้องเคยเบิ่งในไอ้ช่อง YouTube อ้าย
เจ้าเคยเบิ่งบ่
เออ
โดย
โดยรู้จักอยู่บ่ว่านี่
โดย ก็คือบ่กดติดตามอยู่บ่
โอ
เออ้
ก็บ่ค่อยเบิ่งเพราะว่าเราบ่รู้จักแม่นบ่เราบ่เคยเห็นโดยเราบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเนาะ
โดยบ่เคยเห็นก็เลยแบบไอ้ติดตามอยู่แต่ว่า แบบบ่ค่อยติดตามปานใดเพราะว่าเราบ่เห็นสินะแบบบ่ค่อยรู้จักแม่น
บ่เห็นคลิป
บ่ได้ใดเด้งงได้ข่อย
บ่
งงบ่
อ๋อ
ก็เนาะงงแล้วเนาะติดตามอยู่ว่าบ่ค่อยรู้จักปานใด
โดย
โอ้ยเนาะ
โดย โดย
ติดตามอยู่แต่ว่าบ่ค่อยเบิ่ง
เว้าง่ายฟังยากเด้เนาะเออ
โดยอ้ายก็คือกัน
เออ ฮะ
เออ
อ้ายก็คือกันโดยเคย
เออ ติดตามอยู่แต่บ่ได้เบิ่งคลิป
ไอ้เคยผ่านๆอยู่แต่ว่าโดยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่นไผ
บ่นะโทรศัพท์ก็มีอยู่กดติดตามมึงดูท่าน
กดเบิ่ง
เนาะ
บ่มีเน็ตว่าซั่นโอ้ย
<laughs>
โอ้อยู่นี่สัญญาณ
จบคือเก่า
แบตก็เบิดแล้วเนาะ
บ่ค่อยมีบ่
โดยบ่ค่อยแบบไอ้เวลาเราเล่นโทรศัพท์แม่นบ่บ่ค่อยได้โดย
อ๋อ
โดย
ก็
โดย
เห็น คลิปน้องเพิ่นแต่แรกๆก็คือเว้าแหล้วเนาะก็เคยเห็นผ่านๆอยู่ก็ตั้งแต่เฮือนหลังนั่นพุ่นล่ะเนาะ
โดย โดย
ผู้ใดเป็นคนแรกที่เข้ามาถ่าย
บ่รัด
น้องบ่าวรัดเนาะ
บ่รัด
โดย
บ่รัด
อ๋อ
ก็เคยเบิ่งคือกันว่าซั่นกันเนาะแบบ
เด้อ
โดย
บ่ได้ว่าแบบก็แบบผ่านๆคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
เอามีแต่คนผ่านๆเดี๋ยว
โดย
เอาเนาะ
ฟังเว้านี่
บ่มีแต่คนแล้วมีคนรู้จัก
บัดนี้ ก็เบิ่งไว้ผ่านๆเนาะแต่ว่าจังไดก็
โดย จังได๋คือได้ฉายาสาวงามประจำหมู่บ้านเบิดในหมู่บ้านนี่เจ้าผู้เดียวซั่นบ่
เออ
บ่ฮู้
เออ
อะก็หลายคนอยู่ได้คนงามแต่ว่าเขาตั้งชื่อเฮาซื่อๆแบบเขามาทายเฮาเป็นคนแรกเด้
ห่วย
โอ้โดย
โดย
นั่นแต่ก็สิแม่นอยู่ดอกตั้งแต่เข้ามายังบ่ค่อยเห็นแบบว่าผู้ชาวสลิกสเลกปานใดหั้นนะมีแต่เด็กน้อยหลายเนาะ
โดย <laughs> โดย
โอ้ยเนาะ
มีแต่คนอายเห็นบ่
มีแต่คนอาย
โดย
ว่าเจ้าได้ซั่น
ข้อยก็อายอยู่แต่ว่าบ่ควรอายเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเฮาสินะ
บ่ชงดอกบ่ชงสิอายดอก
โดย <laughs> แบบ อายน้อยนึงสินะ
อายหน่อยนึง
อายน้อยนึง
เราบ่เคยเห็นโดย
เอาน้อยนึงว่าซั่นซะ
โดย <laughs> โดย
อายหน่อยนึงบ่เคยเห็นเพิ่นน่ะ จังว่าเว้า
คันว่าคนที่ว่าเราเคยเห็นหรือว่าไอ้คนเราค่อยรู้จักสินะแบบกลัวนี้น้อยนึง
โอ
โอ้ขนาดยังบ่ทันรู้จักเลย
้
โดย
ว่าซั่น
อันนี้น้ำจิ้มซื่อๆของเว้านี่
ต้องได้ขึ้นมาอีกแล้ว
โดย
อ๋อ
สำหรับหน้าบ่ตาเนาะมันลึกแล้วไว้เนาะ
อ่า
ให้มันลึกไว้ได้พี่น้องเอ้ย
แล้วจังเว้าหยอกเพิ่น
โดย
เออ
แนมไปแวบๆเห็นเล็บเพิ่นดำหน้าเป็นอยู่บ่น้อว่า
โดย
หากลังไส้เพิ่นว่า
หากกะใส่มื้อวานนี้ ไอ้มื้อซืน มือไอ้มื้อวันหยังก็เฮาใส่เล็บ2-3มื้อแล้ว
2-3 มื้อ
2-3มื้อ
เพราะ
โดย
แล้ว
ว่ามื้อนี้มีงานแม่นบ่
โดย
ตกใจอยู่เข้ามาห้วยงานดองผู้ใดเด้ว่านะ
บ่มีไอ้เขาถือศาสนาพระเยซูแม่นบ่เขา
อืม
ไอ้ เขาหยังเขาคริสเตียนแม่นหยังอันนะฮะ
เอ้าเจ้าได้ซะ
ข้อยบ่ได้อันนั้นบ่ได้เข้านำเขา
โอ้
โดย
เพราะว่าแล้วแต่ละคนเนาะตัวนี้เนาะ
โดยเป็นน้ำไอเป็นน้ำจิตน้ำใจเฮา
โดย
โดย
นั่นแหละบ่แสนแนมไปทางนั้นก็อันนั้นก็ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยกันนะน้องเนาะเรื่องห้องน้ำห้องใน
โดย
อ่า
ห้องน้ำแล้วก็น้ำแล้วก็ไอ้เฮือ้นห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำมีแต่เขาซอยหมดเขาว่าเขาบ่ได้ซอยน้องบ่มีหยังเลย
โอ โดย ในหมู่บ้านนี่ไผได้รับการช่วยเหลือครั้งแรก
แต่ก่อนนี่อยู่นี้เนาะ
น้อง
น้องเลยบ่โอ
น้อง้เป็นคนก่อนหมู่เลย
ก่อนหมู่เลยบ่
ได้เฮือนหะบ่
โดย
ได้เฮือนหั้นน้องได้เฮือนเขาว่า
โอ้
ไอ้สิเหลือ แบบคือว่าสิเรือนั้นสิเรือนี้ก็เข้าก่อนบ่แม่นน้องโดยโดย
ตั้งใจฟังอยู่ได้น้องเพิ่นเว้านี่เนาะ
<laughs>
เว้าแบบแต่ก็ได้เทื่อก็เข้าใจยากอยู่ว่าแซ่นว่า
บ่
อ๋อ
<laughs> โด
ใช้สวนผักสวนครัวเจ้าตัวนี้บ่
ย พูนโดย สิไปเบิ่งว่าซา
โอ้ไปเบิ่งก็เล็บงามก็ดอเนาะยันแบบมา
ยันเด็ดพักบ่ได้บ่
ยันคูดยันยุมบ่ได้
พาไปเบิ่ง
เมื่อวานนี้อันนั้นน้องคูดปลูกมะเพชรมันเล็บมือจนหักเลย
อ๋อใช่
ได้หักก็ไปใส่
โอ้ยเนาะ
เออ
<laughs> โดยมันก็บ่ได้เป็นหยังดอกเขาก็ยังเฮ็ดเวียกได้สินะ
โดย ก็คือว่าอันแหละเนาะพี่น้องเนาะก็หมู่บ้านนี่ก็มันก็ไกลพอสมควรอยู่ได้กับทางบ้านบ่อต้าเนาะ
โดย
กว่าสิได้ขึ้นมา
โดยอายอยู่บ้านได้อายฮะ
มีโอกาสได้ขึ้นมาพี่
ก็
บ่อายอยู่บ้านได้
น้องเนาะ ก็
บ้าน จักสิว่าจังใดก็ซ้ำบ้านเดียวกันแหละกับบ้านไอ้เตียงเพิ่นน่ะนะ
บ้านเดียวกัน
อ๋อ
น้าอ้ายอยู่บ้านโคกคนละโคกเนาะ
แม่นคนละครอบ
แต่ก็อยู่เมืองเดียวอันนั้นจ้ะ
คนละภาคห้วย
คนละภาคห้วย
บ่อ๋ออ๋อ
ไก่ป่าบินตกจำไก่บ้านนี่บ่ตก
จังได้บินบ่ฮอดนักกะโต
บินบ่ฮอดมันหนักเนาะ
โอ้เนาะ
<sighs> พี่น้องเอ้ย
มามา
มาหยังล่ะบัดนี้
ลูกบ่นี่
แม่อยากไปช่วยน้าไปอาบน้ำ
โอ้ไปอาบน้ำช่วยหน้า
โดย
แต่เช้านี่ยังทันหักกันแล้วแต่งกินจะเอาน้อง
แม่กับลูกเพิ่นเนาะแม่ก็ยัง
อันนั้นจังว่าจะคือแม่ชาวมีนานี่เด้
สาวอยู่เนาะ เนาะ
เดี๋ยวนี้แหละชาวมีนากับแม่เพิ่นน่ะ
อันเดียวกันเลยค่อยว่า
อันเดียวกัน
เบิ่งผู้นี้เนี่ยจบผู้นั้นเลิศ
เออ โดย แบบไรจะใช้ครอบครัวเจ้านี่
มี
อัน
แม่แล้วก็น้องน้องคอยไปเรียนบ่มี
พ่อได้จ้ะ
เอ้า
โดย
คือว่า
เพิ่นไปไสพ่อ
พ่อแม่ปะกันตั้งแต่น้อง6 ปี โดย
อ๋อ
ตั้งแต่ผู้นี้6 ปีบัดผู้นี้เด้
ผู้นี้หันคือว่าอะไรผิดพลาดหรือวะ
โอ
อืม้
โดย
ผิดพระ
ผิดพลาดทางด้านการเทคนิคหน่อยหนึง
<laughs> เทคนิค
โดย
โอ้ยแต่เพิ่นเป็นแต่แพงก็ดอกจะม่ำอยู่
เบิ่งกล้องเลยวะ
ผู้ชายบ่ผู้ชายบ่
ได้อีกเดือนแล้วนี่
โดยผู้ชาย
อ๋อ
ได้จักเดือนแล้ว
ใกล้สิฮอดสิไอ5 เดือนแล้ว
หากำลัง4 เดือนปลาย
โดยกำลัง4 เดือนไป
เฮ็ดอันลั่นอยู่
โดย
โพดโพเนาะ
เนาะ
แก็บเป็นแก็บ
พอแล้วก็นอนเฮือนหลังนั่นน่ะใช้เวลาจักปีน้องนั่นน่ะ
จักลืมแล้ว
อยู่ในเฮือนหลังนั้น
ลืมแล้ว
โดย
ฝนตกฝนหยังมาตอนนั้นนี่หัวสาดบ่ได้เนาะน้องเนาะ
โดยแมนหัว
เบิ่งเสาเฮือนเพิ่นก็โอ้ยเนาะ
เฮาไอเฮาไปอยู่เฮือนเขาเจ้าสินะเวลาฝนตกยามฤดูฝนตกแม่นบ่
ไปอยู่เฮือนเพิ่นบัดนี้
ยามฝนยามฝนน่ะไปอยู่เพิ่น
โดยเฮาไปลี้ฝนแม่นบ่เฮาย้านลมโดยเฮือนเฮาหัน
ไปรีโพน
โอ้อันนั้นมีสกอร์ข้างหัวหันมันหักเบิดแล้ว โดยบุญแต่ว่าน้องอันนั้นมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาช่วยเหลือสินะคันว่าบ่มีตายเลยเนาะค่ะ
โอ้
โอ้
โดย
แต่ก็บ่ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ว่าเฮือนก็บ่ว่าเฮือนได้เสาก็เฮาเข็นเนาะบ่เซนแต่ว่าคือหลังนั่นหั่นนะ
โดย
เนาะ
โดยคือว่าเหือ
พี่น้องเอ้ยชมน้องเพิ่นย่านอยู่ได้
โดย
แต่ว่าทางนี้นะ
คันว่าบ่ได้หักบ่ได้ปวกบ่ได้กินมีหยังหันก็น้องบ่ได้ย้านดอกแต่เฮาก็
เสาก็บ่ได้ใหญ่คือว่า
อ๋อ
อยู่แบบนั้น
คือบ่ไปตัดไม้มาใส่ไม้ฉันตอนนั้น
ปกติ ตอนนั้นหันบ่มีเวลาอยู่เฮือนเลย
โอ้
โดย
เป็นจั่งใดไปไส
ไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง
โดย
เออเว้าแล้วก็เป็นข้าวเป็นน้ำซุมน้องก็ซื้อบ่
โดยซื้อเฮ็ดให้แน่ซื้อแน่คันว่าเราบ่ได้เฮ็ดให้เราก็บ่กุ้มแม่นบ่เฮ็ดให้ก็บ่ได้กุ้มไอ้เฮาได้หัน2-3ซอบแม่นบ่ให้เฮาหน่อยนึงเพราะว่าขอเฮ็ดนำเขาเจ้า
อ๋อ
เพราะว่าไอ้เขาให้แบบคือว่าหั้นแหละเนาะให้เขาให้แม่นบ่แบบคือว่าแบบ
อืม ให้ข้าวให้
เขาหันให้ทางให้เขาหัน้โดย
โอ
พอแล้วก็คือข่อยนี่
เขาให้ทางให้
แบบน้องหัน
ไปทางให้เจ้าบ่ได้พอแล้ว
เออ
โดย
ก็ได้
อืม
บ่แม่น
เอ้าอยู่
แบบหมายความว่าน้องหมายความแต่ว่าน้องหันเว้าภาษาลาวบ่ค่อยได้โดย
โอ้
แบบหมายความว่าอ้ายกับน้องเนาะอันอ้ายผู้นี้หันปั้นให้น้องทางสินะ
โอ้
ปั้นปลา
ปั่น ปั่นป้าปั่นดอน
เว้าง่าย
แสดง
เออ
คือหมายคือ
ว่าข่อยเว้าถูกแล้ว
น้องเพิ่นว่าน่ะ
ความหมายถูกแล้ว
เพิ่นให้ทางให้
อ่า
ๆโดย
แบบบ่ได้จ้างแบบปั่นให้ทางให้เฮ็ดอ๋
เออเออปานให้เออความหมายแบบนั้น
โด ย อู้สุดยอด
อ อ
เออ
เว้าเป็นอ่ะ
า
เออ
<laughs> ปั่นให้เฮ็ด
บัดนี้ได้เข้ามาแล้วก็ปันกัน
สมมุติข้อยเป็นเจ้าของให้ข้อยปันให้น้องเพิ่นทางเออ
เออ เอาเจ้าเฮ็
โดย
แบบนั้น
ดเท่าใดก็เฮ็ดไปเลย
กับน้อยนึงสินะโดยน้อยนึง
เออ
อ๋อต้องมีมือมีหยังไปนำพร้อมได้พี่น้องเนาะ
เอาเนาะมันต้องอธิบายไปนำเนาะ
คิดเห็นภาพเลยเด้
โดย
เออ
แบบเคย
อา
โอ้ยเนาะ
เนาะเอา
ต้อง
อาๆ
เข้าใจกันยากแน่หน่อยนึงแต่ว่า
โดย
แม่นๆ
รอบสองคือสิเข้าใจกันสบายอยู่
น้องหันแบบว่าภาษาแบบเว้าภาษาลาวบ่ค่อยได้โดย
แบบชนเผ่าผู้ไทยเด้อนี่เนาะ
บ่น้องนะอันนั้น
อ้าวเจ้าคนทางใดซั้น
ค่อยคนละเถอะ
โอ้
อ๋
คนภาษาเราเทิง
ชนเผ่า
อ
เลย
ลาวเทิง
แต่ว่าก็มีบางคนบางหลังคาเป็นทางชนเผ่าผู้ไทยนำ
โดยโดย
ผู้ไทย อันนี้คือ
แต่น้องนี่
อืม
บ้านตั้งใหม่
หันแบบแม่กับเราเทิงพ่อกับเราเทิงเนาะ
อืมอย่างเช่นเรือนนี่เพิ่นเอิ้นจั่งใดทางนี้
ก็เลย ดง
ส่ำดง
ดง
โดยภาษาน้องเด้
ส่ำเรือนใหญ่เด้ โดย
ดงปูด
อ๋อคือ
ดงกูด
โดย
ไผเด้
ไผ่
ไผใหม้นี่ไผ
อ๋ออุยการ
อุ๊ยกา
โดย
เนาะ
กระปูเด้
กะตะปูคือกัน
กบเด้ซะ
กบ
กบ
อะเจาะ
อาเจาะ
โอ้
โอ้
แบบเดียวกันซะกับบ้านเอื้อยเวียง
แบบเดียวกัน อาเจาะ
อาเจาะ
โดยโดย
หน่อไม้เด้ซะ
อ่า
ฮะ
หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้อะบัง
โอ้อันเดียวกันเนาะ
อาบาง
พี่นุตันถั่วเปะ
อืม น่ะบ่จักติบัด
แหน่
แหน่บัดนี้ขาดตอนแล้วเฮา
เออ
บ่
แปลเบิ่งดูล่ะบาดนี้
เอ้ยจ้า
เนาะว่าแล้วก็ไปมาแต่โดนอยากเห็นชวนเพิ่นน่ะได้นี่
อ่า
โดย
อัน อ่า
เปะไอ้เนาะอุดีเนี่ยเปะ
จั่งใด
โน
เบิดในหมู่บ้านเพิ่นนี่
ไอ้แม่อุดีนะ
ครอบครัวไหนเนี่ยที่แบบ
ไป
ขาดแคลนสุดๆเลยน่ะ แบบข้าวเรื่องข้าวเรื่องน้ำนั่นติ
ไปไผกะคาดเบิ้นหันแล
หรือว่าขาดไปเลยบ่นี่น่ะ
โดย
ต้องเฮ็ดแบบชุดยังชีพมาแบบคือเขาอ้ายเพิ่นเลยซะเนาะแบบมาแล้ว
อ๋อ
ให้แบบทุกครอบครัวเลย
จับให้จับให้เลย
บ่ก่อนสิ
แบบ ก็เป็นนำผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เนาะเพิ่นฝากอยากให้เฮือนนั้นบ่หรือว่าอยากให้เบิดหมู่บ้านก็ตามใจเพิ่น
อ๋อ อืม อืม
โดย
บ่พอดีทาง มาก็มีอยู่ชุดยังชีพแต่ว่ามามีบ่หลายเนาะ
แม่น
โดย
โดยมีบ่หลายก็บ่เป็นหยังเฮาก็มอบคนที่แบบ
ยังอีกประมาณจักชุดก็บ่แซนเพราะ
ยังสี่นะ
ว่าเฮาก็อยากคัดเลือกที่ว่าแบบครอบครัวที่ว่าแบบ
ยังสี่ชุด
อยู่ดีหลอย
สุดๆอะนะเนาะ
แบบว่า
โดย
ขาดเคิน
ยังอยู่สี่
กว่าหมู่ว่าซั่นซะ
โดยสิ
กับมีเสื้อผ้าในถุงหนึงอ่ะ
ขัดเคินแฮงก็น้องก็อยากเว้าง่ายๆว่าก็บ่มีไผขัดเคินแฮงเขาว่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
อืม
โดยไผก็คือกันเบิดหั้นแหละน้องขนาดน้องก็ยังคือกันค่ะเวลาเฮาบ่มีข้าวบ่มีน้ำบ่เฮาไปรับเจาะไปรับจ้างไปขายนั่นไปขายนี่โดยไปขายนั่นไปขายนี่
อืม
โดย
นั่นแหละ
แต่ก็คือเว้าแล้วเนาะเบิ่ง เท่าที่บ่ต้าลงไปถามเพื่อนหลังนั้นแล้วก็ว่า เติมหนึ่งอีกแล้วแล้วก็ลูกน้อยๆนึงผู้หัวแดงๆ
โดย
บ่ก็มีอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิ
อีพิงอีพิงไป อ่า
เบิ่งครอบครัวใดที่ว่า
เพิ่นก็สิเอาให้ทางน้องเพิ่นอยู่ตอนน้องเพิ่นอยู่จักชุดหนึง
อ่า
ชุดหนึ่งเนาะแล้วก็
เนาะ
โดย
เบิ่งต่อไปว่าครอบครัว
แม
แล้ว
ใดสมมาพระควรก็ให้
ก็ครอบครัวนี่เพิ่นก็บ่อยู่บ่น้องล่ะคือว่าเห็นอันมีลูกน้อยได้เบิ่งมีรถอะนะ แม่นบ่ครอบครัวไผซั่น
<laughs>
ไปถ้าบ่ตา
ไปซั่นเนาะไปย่างเจ้าย่างไปเอาไป
ไปเบิ่ง
ข่อยอุ้มน้องเลยบ่
เพราะว่า บ่เป็นหยังมันบ่สูงบ่ใหญ่ปานใดนะ
อ่า
เลย
ไป
ไปซั่นเนาะ
ให้น้องเพิ่นจักชุดหนึง
เป็นไร
โทรศัพท์เจ้า
อ่า
พี่น้องเนาะ
เด้อเนาะใจเขาเจ้ามาจับไป
บ่มีไผรักเนาะ
แม่นๆ
อืม
อ่ะ
เอาไปลูกเป็นหยังกันว่า
บ่มี
เอาอันบ่าวขอไมค์ก่อน เนาะเดี๋ยวสิลงไปส่องเบิ่งสวนผักเพิ่นก่อน
โดย
นาทีเวลายาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นลายคลิปเอาพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยสิไปแนะนำให้
โดยเอาเนาะสบายดีก่อนซะน้อง
<laughs> โดยสบายด
โดยไปีเนาะให้เพิ่นไปเอาเครื่องน้ำบ่แซนก่อน นาทียาวพอสมควรเลยเนาะพี่น้องเนาะ FC เพิ่นสิว่าซะละ เพราะว่า โดนๆได้เข้ามาเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเพิ่นว่า โอ้โหพี่น้องโอ้ยแนมไปตอนเช้านะหมอกปกคลุมเต็มอยู่ เป็นสวนเพิ่นสิเฮ็ดสวนมันบ่หรือว่าจังไดอันนี้ก็ได้ โอ้หมอกยังบ่ทันเบิดได้พี่น้องเนาะกล้องบ่ตาก็บ่ค่อยอยากโฟกัสปานใดพี่น้อง หมอกก็บ่ทันเบิดเนาะ เป็น จังไดลงไปหั่นน่ะเป็นเซได้พี่น้องเพิ่นเอิ้นเซบ่หรือว่าแม่น้ำอิหยังสักอย่างเนาะ มีเขื่อนผายน้ำล้นพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นสวนผักน้องเพิ่นนั่นละ ดูคัด สารตามมะกอกอย่างดีพี่น้อง คัก คือหมู่บ้านเพิ่นก็ขึ้นไปสุดหั่นพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยมีคนอยู่เฮือนเนาะมีแต่เฮือนนี่แล้วก็กลายหันกระตู้ตะมูตะมอมเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ฮะก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อบัดนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็หากว่าเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ ทางพระอาจารย์เพิ่นก็ จังใดเพิ่นก็แบ่งปันความสุขเนาะให้กับชาวบ้านไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเป็น ข้าวต้มขนมเป็นเงินเป็นหยังเนาะเพิ่นก็แจกจ่ายไปนำ หรือว่าตาเว้าอันละ เพิ่นก็ตั้งมุกตั้งใจเนาะมาแต่เด็กแต่ไกลพี่น้องเอ้ย เพื่ออยากให้ทาง ชาวบ้านเนาะวังคูนพี่น้องได้อยู่ได้กินเพิ่นก็ได้อยากมาพบมาเห็นคือกัน พากันขึ้นมาเนาะพี่น้อง จังใดก็หากว่าเนาะบ่าวต้าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่สมมาพระควรจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาก็เอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งมาชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย